เราเพิ่งได้ข่าวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับว่าสปป.ลาวเนี่ยออกมาตรการผ่อนผันเกี่ยวกับเรื่องการกักตัวและการเข้ามาในประเทศ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
สบายดี สวัสดีครับ ก็เลยเราเห็นข่าวนี้แล้วเลยก็รีบเอามาบอกให้พวกเราได้ดูกันนะครับว่ามีมาตรการอะไรบ้าง และผมก็ว่ามันค่อนข้างที่จะผ่อนผันมากเลยทีเดียวนะฮะ ลองมาดูกันนะครับ นั่นก็คือประกาศนี้ออกมาเมื่อวานนี้เองครับวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ฟังนะครับ เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับปฏิบัติมาตรการการผ่อนผันการจำกัดบริเวณผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศที่บ่มีการระบาดพยาธิโควิด -19 ในชุมชนนะฮะ 1-3 ข้อแรกๆย่อยเนี่ยมันก็คืออิงตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการเพิ่มมาตรการการสกัดกั้นระบาดควบคุม และก็ความพร้อมรอบด้านเพื่อต้านพยาธิโควิด -19 ฉบับวันที่ 29 มีนาวันที่ 30 กันยาและวันที่ 7 ตุลา อันนี้ก็ยังเป็นมาตรการเดิมๆยังคงไว้อยู่นะครับ อย่างเช่นพวกด่านสากล ด่านประเพณีเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะครับ แต่เปิดเฉพาะสำหรับ รถขนส่งสินค้าเท่านั้น หรือสถานบริการหรือร้านเกม ร้านคาราโอเกะเนี่ยก็ยังปิดอยู่ แต่ฉบับล่าสุดวันที่ 7 ตุลาเนี่ยมันคือการผ่อนผันของการที่เครื่องบินเช่าเหมาลำเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็เปิดให้มีงานรื่นเริงประเพณีอย่างเช่นงานดองงานประเพณีท้องถิ่นเนี่ยอันนี้เปิดขึ้นมาได้นะฮะ แต่วันนี้เราได้ฉบับนี้มาเนี่ยเมื่อวานนี้เองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนผันของการกักบริเวณกักตัว 14 วันครับผมว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียวลองมาดูกันนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยเป็นมายังไง ข้อที่1เนี่ยต้องมีใบยืนยันกวดโรคนะครับโควิด -19 เนี่ยภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง เวลาเข้ามาต้องให้กวดหาเชื้อและจำกัดบริเวณอยู่สถานที่ที่คณะเฉพาะกิจกำหนดไว้เท่านั้น เพื่อมีการตรวจต่ออีก 48 ชั่วโมง อีก 2 วันครับ ถ้าอีก 2 วันเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ไม่พบเชื้อเนี่ยก็จะให้คณะเฉพาะกิจเนี่ยพิจารณาต่อนะครับ เพื่ออนุญาตให้สืบต่อจำกัดบริเวณอยู่เรือนสถานที่เฮ็ดเวียกหรือโรงแรมจนครบ 14 วัน นั่นหมายความว่าข้อนี้ ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่มาจากประเทศที่ไม่มีการติดเชื้ออยู่ในประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วไปกักตัวต่อที่บ้านจนครบ 14 วันครับ หมายความว่าเราตรวจโรคที่ต้นทางมาก่อนแล้วอย่างเช่นผมถ้าเกิดผมเป็นคนไทย ผมตรวจโรคก่อน 3 วัน ผมเดินทางเข้ามาที่ลาวผมต้องอยู่ถูกกักตัวก่อนเนี่ย2 วัน ทำการตรวจโรคโควิดถ้าเจอ ต้องเข้าไปอยู่ในโรงหมอแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยก็สามารถผ่อนผันว่าให้ไปกักตัวที่โรงแรมต่อหรือที่บ้านหรือที่ทำงานต่ออันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับข้อย่อยคือสำหรับพลเมืองลาวนะครับเมื่อได้รับอนุญาตให้มีการสืบต่อจำกัดบริเวณอยู่เรือนของตนแล้ว มอบให้ผู้ปกครองท้องถิ่น ครอบครัวรับผิดชอบต่อ รับผิดชอบติดตาม ให้ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะเฉพาะกิจเท่านั้นอย่างถูกต้องและเข้มงวดนะฮะจนครบ14วันเป็นต้นติดตามการตรวจอุณหภูมิในแต่ละวันนะครับล้างมือด้วยน้ำสะอาดใส่สบู่หรือเจลฆ่าเชื้อบอกให้เดินทางไปข้างนอกบอกให้ใกล้ชิดกับคนอื่น รักษามารยาทในการไอและจามเปิดป้องยามเพื่อระบายอากาศอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการที่เปิดหน้าต่างประตูเพื่อให้อากาศเนี่ย ระบายภายในห้องให้ถ่ายเทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกบ่สบายให้โทรหาสายด่วน 165 166 คนลาวเนี่ยที่เข้าไปกักตัวบริเวณที่อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานหรือในโรงแรมแล้วเนี่ยให้ผู้ปกครองท้องถิ่นก็คือในบ้านหรือเจ้าบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลหรือคนในครอบครัวเนี่ยต้องดูแลว่าล้างมือให้สะอาดอย่าให้เข้าไปอยู่ในชุมชนอย่าให้ใกล้ชิดกับใครนั่นคือการกักตัวเหมือนในบริเวณที่สถานกักกันตัวนั่นแหละครับแต่ไปกักตัวต่อที่บ้านและห้ามออกไปข้างนอกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีอุณหภูมิสูงมีไข้เนี่ยให้รีบโทรหาสายด่วนทันทีนั่นคือ165 166อันนี้ผมว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะผ่อนผันได้เยอะพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับการผ่อนผันที่อยู่ที่บ้านในที่ต่างๆแล้วเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยกันครับต้องช่วยกันดูแลครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยคนที่แย่และคนที่ลำบากคือคนในครอบครัวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลนะครับแล้วข้อต่อไปนะครับก็คือสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศครับ สำหรับคนต่างประเทศเนี่ยเมื่อได้รับอนุญาตให้สืบต่อจำกัดบริเวณอยู่เรือนพักของตนแล้วสถานที่เฮ็ดเวียกหรือโรงแรม หรือบ่อนเฮ็ดเวียกนั้นบ่แออัดแม่นอนุญาตให้เฮ็ดเวียกได้มอบให้บริษัทรับผิดชอบและติดตามและรายงานให้กับองค์กร ปกครองท้องถิ่นนะฮะเป็นระยะระยะแล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะเฉพาะกิจเท่านั้นนะครับอย่างถูกต้องเข้มงวดจนครบ14วันนะครับอย่างเช่นก็คือต้องมีการวัดอุณหภูมิทุกวันล้างมือด้วยน้ำสะอาดใส่สบู่หรือเจลฆ่าเชื้อนะครับบอกให้เดินทางออกไปข้างนอกนะครับบอกให้ใกล้ชิดกับคนอื่น รักษามารยาทในการไอและจาม เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศภายในห้องพักให้ถ่ายเทถ้ารู้สึกว่าบ่สบายเนี่ยให้โทรหาสายด่วน165 166อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับประชาชนในประเทศลาวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนต่างชาติเนี่ยที่เข้าไปแล้วเนี่ยที่พัก ที่กักตัวอยู่ในเรือนตัวเองหรือในที่พักของบริษัทหรือโรงงานนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นที่ทำงานเนี่ยอยู่ในสถานที่แออัดหรือเปล่า ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่แออัดเนี่ยต้องกักตัวให้ครบ 14 วันแล้วค่อยออกมาทำงานครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นอย่างเช่น ไปทำงานกลางแจ้ง ไปทำงานเดี่ยวๆ เป็นพนักงานขับรถที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไร หรือว่าเป็นพนักงานที่อยู่ตามไซต์งานอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ย ก็สามารถทำงานได้เลยครับ ออกมาถึงแล้วเนี่ยก็ไป กักตัวอยู่ที่ทำงานแล้วก็ออกไปทำงานต่อได้ แต่ก็ต้องได้รับการควบคุมดูแลจากบริษัทนั้นๆ ต้องรับผิดชอบถ้าเกิดอะไรขึ้น บริษัทนั้นก็ต้องรับผิดชอบ อันนี้ผมว่าแบ่งกันดูแลแล้วก็แบ่งกันรับผิดชอบ มีผู้ควบคุมดูแลเป็นหน่วยๆเล็กๆไปเนี่ยผมว่าดีทีเดียวเลย อีกอันนึงเนี่ยก็กระเถิบเข้ามากับนักท่องเที่ยว ผมว่าอันนี้ผ่อนผันเยอะทีเดียวนะฮะ ลองมาดูกันครับ แล้วผมว่าเป็นมาตรการที่ดีทีเดียวแหละสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่ม ต้องมีเอกสารยืนยันนะครับ การจำกัดบริเวณ 14 วัน และใบยืนยันในการตรวจโควิด -19 เนี่ยภายใน 72 ชั่วโมงนะครับ ก่อนการเดินทางจากประเทศต้นทาง ถ้าตรวจแล้วบอกพบเชื้อก็สามารถเคลื่อนไหวตามแผนการท่องเที่ยวที่ได้กำหนดไว้ โดยมอบให้สมาคมและบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยติดตาม ให้ผู้เกี่ยวข้องและปฏิบัติตามคำแนะนำโดยคณะเฉพาะกิจที่วางเอาไว้อย่างถูกต้องและเข้มงวด อันนี้หมายความว่าแสดงว่าผู้ที่รับผิดชอบของคนกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องเป็นบริษัทท่องเที่ยว และก็เป็นสมาคมนั้นๆ ที่นำพาคนกลุ่มนั้นเข้ามา อันนี้ผ่อนผันสำหรับผู้ที่นักเดินทางเป็นกลุ่มนะครับ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเดี่ยวๆเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปได้ครับ ก็เพราะว่าวีซ่าหรือด่านทั่วไปเนี่ยยังไม่เปิด แต่บริษัทเนี่ยสามารถนำพาคนเข้าไปกลุ่มๆได้ ก็เพราะว่า นักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเนี่ยก็จะใช้เงินแล้วก็รู้โปรแกรมในการที่เดินทางในลาวเนี่ยค่อนข้างตรงพอสมควร อย่างเช่น สมมุติว่าผมจะไปกรุ๊ปทัวร์นะครับ ประมาณสัก 20-30 คน ไปประมาณ 5 วันหรือ 6 วันเนี่ยผมก็จะต้องรู้ว่าวันแรกเนี่ยผมจะต้องไปไหน เดินทางกี่โมง ขึ้นเครื่องกี่โมง ไปรถกี่โมง พักคืนนี้พักที่ไหน กลางวันไปทัวร์ที่ไหน ตอนเย็นทานข้าวที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปกันเป็นกลุ่ม แล้วคนที่รับผิดชอบคือหัวหน้าทัวร์ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีใครปฏิบัติตามแล้วหนีออกไป คนที่รับผิดชอบคือบริษัทหรือสมาคมที่นำพาไปนั้นๆ อันนี้ผมว่าก็เป็นมาตรการที่ผ่อนผันเยอะทีเดียว แล้วก็ให้ช่วยกันดูแล แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเดี่ยวแล้วมีหน้าแปลกๆโผล่ออกมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันจะควบคุมกันไม่ได้ อันนี้ก็เป็น step step ไปนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าอันนี้เป็นข่าวดีทีเดียวที่ทำให้เกิดการผ่อนผันเยอะขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ ข้อต่อไปก็คือ ถ้าตรวจแล้วเนี่ยพบเชื้อนะครับ ผู้คนจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เดินทางเข้ามาที่สปป.ลาวเนี่ยถ้าตรวจแล้วพบเชื้อเนี่ยจะถูกกักตัวเดี่ยวนะครับถูกแยกออกเดี่ยวแล้วก็นำพาไปสู่ที่โรงหมอที่กำหนดเอาไว้นะฮะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือไม่ยกเว้นในการผ่อนผันนะครับก็คือผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีรายงานระบาดของโควิด -19 เนี่ยที่อยู่ในชุมชนก็คืออยู่ในประเทศนั้นมีการระบาดอยู่อย่างเช่นอิตาลีหรืออเมริกาหรือว่าอินเดียหรืออะไรก็แล้วแต่สมมติว่าเขาทำการเดินทางมาจะเป็นทูตหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยเดินทางเข้ามา ในสปป.ลาว ในประเทศต้นทางนั้นนะมีการระบาดค่อนข้างเยอะ ก็จะไม่ได้รับการผ่อนผันในการกักตัวที่เฮ็ดเวียกที่บ้านหรือที่โรงแรมนะครับก็จะต้องถูกกักกันอยู่ในสถานที่คณะเฉพาะกิจกำหนดเอาไว้เท่านั้นจนครบ 14 วัน และมาตรการนี้ผมก็เห็นแล้วว่ามัน ค่อนข้างผ่อนผันเยอะทีเดียวแล้ว ใจหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าไทยก็น่าจะเลียนแบบนะครับไทยก็น่าจะเอาอย่างนะครับในการผ่อนผันอันนี้ที่เปิดประเทศกับ ลาวหรือว่าประเทศที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีการผ่อนผันในการเดินทางหรือว่าควบคุมดูแลอันนี้ ก็คงอยากจะให้ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่า อันนี้ลาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่า work ไม่ work แล้วไทยจะทำยังไงต่อหรือลาวเองเนี่ยกำลังติดต่อไทยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีก หนทางหนึ่งนะครับที่เราคิดว่ามันค่อยๆนะครับจะเย็นๆทุกคนนะครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆผ่อนผันแล้วถ้าเกิดมัน work ก็จะผ่อนผันต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนนะครับที่ต้องช่วยกันดูแลนะฮะ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ เห็นประกาศแล้วก็ค่อนข้างผ่อนผันเยอะพอสมควรนะครับผมก็ว่าไทยก็ลองปรึกษาแล้วน่าจะลองเอาแบบอย่างดู ก็ไม่เลวนะครับ